สูง
ส่งให้คุณครู สวัสดีครับคุณครู
อยู่กับช่อง Ole FC Thailand ครับผม วันนี้เราจะพา น้องๆควานจิ๋วแล้วก็ น้องๆช้าง ไปไหว้ครูนะครับเนื่องในวันครูนะครับผม แล้วก็จะให้น้องๆขึ้นไปข้างบนนะฮะคือเชือกแรกนะครับเป็นโอเล่ครับน้องปูเป้นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ดันตูดให้ด้วย
เขาดันตูดให้หนู
<laughs> น้องปูเป้ก็จะเป็นควานของโอเล่นะฮะ นะฮะ เขาก็กำลังเตรียมนะครับเตรียม เราจะให้ คุณพ่อโอเล่นะครับนำทีม เป็นเชือกแรกนะครับที่ไปไหว้คุณครูนะครับ โดยมี ดอกไม้ไหว้ครูด้วยนะครับเป็นดอกดาวเรืองครับ ตอนนี้ก็เป็น คุณครูนะครับคุณครูของ น้องๆนะครับน้องๆตั้งแต่ รุ่นผมยันถึงรุ่นลูกนะครับ คุณครู ไม่มี วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีกอไก่ขอไข่นะฮะ เป็นคุณครูที่สอน วิชาชีพเลี้ยงช้างนะครับ
มาพูดกันไป
ช้างก็มีครูเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่มีคุณครู รุ่นนี้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงช้างได้นะครับต้องมีคุณครูเหมือนกันนะครับวันนี้เนื่องในวันครู เราก็จะพาน้องๆควานจิ๋วแล้วก็ช้างของเรา มาไหว้คุณครูนะครับนำทีมโดยปูเป้ครับผม มาเลย
ตอนนี้พ่อพี่ก็จะมาไหว้คุณครูนะคะ
มาแล้ว มานี่ มา ดูไปส่งไป ส่งให้คุณครูนะคุณครู
ส่งให้คุณครู ขอบคุณครับ
ครับเร็วครับผมด้วย ครับ เอาลุกขึ้นได้ โอเค ก็คือแม่วาสนานะครับ มาแม่วาสนา มา มา ลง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  ลงเจ็บเจ็บ ควายตัว เจ็บเจ็บ ดู เจ็บ เอา ดูไป ดู ดูไป ดูดูดู นี่ทางนี้ทางนี้ เอากระตามากระตามา อ้าวทำความเคารพก่อนนอนลงคุกเข่าคุกเข่าลงเข่าลงถูกตั้งเลยเอาลงลงลง
ลงแล้ว
ลง ลง เอาลง เอามา
เก่งมากเก่งมากเลย
ครับเมื่อกี้นะครับผมก็ได้ นำเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง
เสียงด้วยเสียงด้วยเสียงด้วย จากก่อน จากก่อนจากก่อนเสียง จ้าเร็ว อันนี้ เรียนจบมาดีนะนี่ เรียนอะไรนี่
ต่อไปก็เป็นน้องงามโชคอ้าว
มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปใน เมืองนะครับในตลาด ในที่ชุมชนคนเยอะนะครับ ก็ให้สวม หน้ากากนะครับสวมหน้ากาก แล้วก็ ล้างมือด้วย
มาส่งมาส่งมาโอ้ครับผม สอนง่ายสอนง่าย
ลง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  ลง เอา เอา
ก็ขอความร่วมมือ
ไปมาเก็บมาเก็บมา เก็บมาเก็บเก็บ
เก็บแล้ว
ต้องเล็ง
มานี่มานี่เลยมาเลยเก็บมานี่แล้วลูกแล้วเก็บมานี่แล้ว
อาหารให้หันไปหาตาเอา
เก็บมานี่เก็บมานี่ว่า
มาเลยมาเลย มาเก็บเก็บเก็บ
โอ้ยลูก
โอ้ เออสวัสดีก่อน สวัสดีสวย
สวย สวยสวยสวย เออ เอาไป จะยังเล่นแบบนี้นี่
ตาเป็นจุมาเนี่ยนี่พวกที่เรา
เอานี่ งาม
เป็นช้างในเครือญาตินะครับ เป็น คุณป้าแก้วตาหลาน พอใจนะฮะก็คุณพ่อโอเล่นะครับ โดยมีควานข้างบนปูเป้นะฮะแล้วก็
เอาในอย่างจีน่าแน่
อาลานะครับอาลาของเรา
น้องงามโชค
งามโชคนะครับ
ครับก่อน
นี่คือคุณแม่นะครับ คุณแม่นี่คุณแม่
เชิญกลมแล้ว
เดี๋ยวก็เราทำการไหว้ครูนะครับ เป็นวันครูก็ จะมาขอขมาขอ อยากจะให้คุณครู
เอานี่
อวยพรให้ครับ
ทำไมนี่
เอานี่ เอานี่ ดูไว้ดูไว้เอานี่
เอาลงดิ
เอานี่
เอาลงเอาลง
เอานี่
ลงลง
เออเอานี่เอานี่
แล้วก็จะให้คุณครูอวยพรนะครับอวยพรนะครับลงลง
เอานี่เอานี่ เอานี่
ลง
แจ๋วแจ๋วเอานี่
ลง
เออแหละแจ๋วแจ๋วเอานี่
วนวนไทยวนไทยวน
นอนลง นอนลงนอนลง
เอาคุณเก็บภาพเอาคุณเก็บภาพ
เออเอานี่เอานี่
เออ ว่างอนตอนง่ายเด้อ ด้วย อ้าวลุกขึ้นครับลุกขึ้น
ขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นเร็ว ก็หลังจากที่ ทำ พิธีนะฮะ ไหว้ครูเสร็จนะฮะคุณครูก็ให้พรช้างทุกเชือก นะฮะ ตอนนี้เขาก็จะประจำที่นะครับ
ป้าดวงเดือนนี่เขา
นี่ครับนี่ งามโชคพอ ไหว้เสร็จเขาก็มาอยู่นี้เป็นที่ประจำของเขานะครับ นี่ก็ พอใจนะครับผม คุณพ่อคุณแม่นะครับก็เป็นคุณครูคนแรกของ ผมแล้วก็น้องๆนะครับผม เป็นคุณครูที่คอยสอนวิชาความรู้ ภาคปฏิบัติครับ เรียนรู้ด้วยการถ่ายทอด คำพูด แล้วก็ แสดงให้เห็น วิธีการเลี้ยงช้างมาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่จำความได้นะครับ ก็ถือเป็น วันสำคัญ เป็นวันครูก็เลย อยากจะ พาครอบครัวช้าง มาทำความเคารพนะฮะมา บูชาครูนะครับไหว้ครู สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ole FC Thailand ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ